โอ้ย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 เขาได้คีบ เขาได้คีบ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 ได้แล้วน่ะได้แล้วน่ะ จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว
ไม่ได้
เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเว้ย คีบแล้วคีบแล้ว เอาแล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ห่างเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
แนวคีบแตกเหรอ
ไม่แตกโอ้โหขาเลยอ่ะ ขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหขาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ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 ้ยเหี้ย โอ้ เฮ้ย สยองขวัญ เอา เลือด โอ้ ย
อันระเบิดเองเนี่ยปาดล้อไม่ขยับ
ปาดล้อไม่ขยับหลุดได้ไหม
เหี้ยเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไปไหนต่อไปไหนต่อโอ้โห
เหี้ยก็ดีได้เนี่ย
โอ้ย
อุ้ยล้อ
โอ้ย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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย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 
คาเลยเหรอ
เขาจะเอาให้แตกอ่ะ โอ้ยโอ้ยไม่ต้องออกมา โอ้ย ถ้าหลุดมานี่หาเลย เฮ้ยเฮ้ย อย่า โอ้ยน่ากลัวจัด ไฟไหม โอ้ย ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
เก่งครับเก่ง แม่งหลอก ได้เลย
โอ้